ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้แม่เจี๊ยบด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับแม่เจี๊ยบอีกแล้วนะคะแม่เจี๊ยบมาชวนทุกคนพับเหรียญโปรยทานนะคะ เป็น ดอกนี้เลยนะคะ ยังไม่ได้ตั้งชื่อเลยนะคะว่าเป็นดอกอะไรนะคะ ฝากเพื่อนๆคอมเมนต์ตั้งชื่อให้แม่เจี๊ยบด้วยนะคะ มาดูอุปกรณ์ในการทำกันนะคะ ก็จะมี กรรไกรสองขนาด เหรียญบาท แล้วก็ริบบิ้นนะคะ แม่เจี๊ยบจะใช้ริบบิ้นกากเพชรนะคะ ขนาด หนึ่งจุดสอง นะคะ มาลงมือทำกันค่ะ ขั้นตอนแรกก็ตัดริบบิ้น ความยาว สามสิบห้า เซนติเมตร ทั้งหมด สี่ เส้นนะคะ แล้วก็เอามาซ้อนทับกันแบบนี้ แล้วก็ตัดปลาย ตัดปลายทั้งสองด้านนะคะ แล้วก็พับครึ่ง พับครึ่ง กดบีบให้เป็นรอยพับนะคะ แยกริบบิ้นออกมา เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สองก็คล้องไป ที่เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามก็คล้องไปที่เส้นที่สอง เส้นที่สี่ก็สอดเข้าไปในช่องที่หนึ่งนะคะ เอาปลายของเส้นที่สามสอดเข้ามาในช่องที่สี่ แบบนี้ แล้วก็ดึง ต่อไปก็ห่อเหรียญกันค่ะ พับริบบิ้นด้านบนลงมาด้านล่าง ด้านขวา พับไปทางซ้าย ด้านล่างพับขึ้นด้านบน ด้านซ้ายก็สอดเข้าไปในช่องทางด้านขวา แล้วก็ดึง พลิกกลับอีกด้านหนึ่ง สอดริบบิ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ด้านบนก็สอดลง ด้านล่าง ด้านซ้าย สอดด้านขวา สอดไปทางซ้าย ด้านล่างสอดขึ้นด้านบน ด้านซ้ายสอดไป ทางขวา ดึง จะได้แบบนี้นะคะ พลิกกลับอีกด้านหนึ่ง เราจะมาทำกลีบด้านนอกกันนะคะ กลีบสามเหลี่ยมด้านนอกตรงนี้นะคะ โค้งริบบิ้น ลงมานะคะ แล้วก็ พลิกแบบนี้นะคะ สอดปลายเข้าไป สอดปลายเข้าไปด้านข้าง แบบนี้นะคะ ก็จะได้สามเหลี่ยม มุมที่หนึ่ง เราทำให้ครบทั้งสี่มุมนะคะ ทำเหมือนกัน มุมที่สองก็ โค้งริบบิ้นลงมาแบบนี้ แล้วก็พลิก สอดปลายเข้าไปด้านข้าง หมุน โค้งริบบิ้นลงมา พลิกปลาย สอดด้านข้าง มุมที่สี่นะคะ ก็จะเห็นว่าริบบิ้นซ้อนกันอยู่นะคะ เราก็ พับริบบิ้นที่อยู่ด้านในนะคะ หลบมาด้านล่าง แล้วเราก็ทำเหมือนเดิม โค้งริบบิ้นแล้วก็พลิกปลายสอดด้านข้าง เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้สามเหลี่ยมทั้งสี่มุมแล้วนะคะ แบบนี้ ต่อไปเราก็จะมาพับริบบิ้นด้านในกันนะคะ เริ่มจากเส้น เส้นนี้ก่อนนะคะ พับไป แบบนี้ แบบนี้นะคะ พับเก็บไว้ ก็หมุน หมุน แล้วก็เส้นนี้เหมือนเดิม พับ พับไว้นะคะ แล้วก็หมุน แล้วก็เส้นนี้เหมือนเดิม พับ แบบนี้ แล้วก็หมุนอีกทีหนึ่ง เส้นที่สี่ก็พับเหมือนเดิม แบบนี้นะคะ ก็จะได้ แบบนี้ ต่อไปนะคะเราก็จะดันให้ริบบิ้นตั้งขึ้นแบบนี้นะคะ ตั้งขึ้นแบบนี้ แล้วก็ เส้นถัดไปก็ ดันให้ตั้งขึ้นแบบนี้นะคะ มีสองเส้น แบบนี้นะคะ เส้นถัดไปก็เหมือนเดิม ดันขึ้นมาให้ริบบิ้นตั้งขึ้น แบบนี้เราก็จะ รวบริบบิ้นมา เรื่อยๆนะคะ เส้นที่สามเราก็รวบมาแบบนี้นะคะ นี้ รวบมา เส้นที่สี่ก็ให้ตั้งขึ้นเหมือนกันนะคะ แล้วเราก็จะหมุนไป จับริบบิ้นแล้วก็จะหมุนไปนะคะ หมุนไป แบบนี้ นี่นะคะด้านในก็จะอยู่แบบนี้ แล้วเอานิ้วโป้งกดไว้ เราปล่อยริบบิ้น ปล่อยริบบิ้นออกมาหนึ่งเส้นนะคะแบบนี้ ที่เหลือก็เราเก็บไว้นะคะกดไว้เอานิ้วโป้งกดไว้ จากนั้นเราก็ โค้งปลายแบบนี้นะคะเราก็เอาปลายสอดเข้าไป สอดเข้าไป ในช่อง ช่องด้านล่างนะคะ สอดเข้าไป สอดยากนิดนึงนะคะเพราะว่ามันแน่น เมื่อสอดเข้าไปแล้วนะคะปลายก็จะมาโผล่ใต้กลีบสามเหลี่ยมนี้นะคะ เราก็ดึงนะคะ ต่อไป ต่อไปเราก็หมุนนะคะหมุน แล้วก็ปล่อยริบบิ้นออกมาหนึ่งเส้น สอดเข้าไป นะคะโค้งโค้งริบบิ้นแล้วก็สอดเข้าไปนะคะ สอดค่อนข้าง จะยากนิดนึงนะคะก็เอา แหนบช่วยในการดึงได้นะคะ นี่นะคะ ก็จะได้ กลีบที่สองแล้วนะคะกลีบที่สามก็หมุน หมุนแล้วก็ ปล่อยริบบิ้นออกมาหนึ่งเส้นเราก็โค้งริบบิ้นแล้วก็สอดปลายเข้าไป ด้านล่างนะคะ กลีบที่สี่นะคะ ก็เหมือนเดิม โค้งริบบิ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็สอดเข้าไป ก็ดึง จะได้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะดึงให้มันกระชับอีกครั้งหนึ่งนะคะ ดึงให้มันให้ดูว่ามันแต่ละข้างเท่าๆกันนะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ ก็ตัดปลายที่เหลือออกนะคะ เราจะตัดปลายให้เป็นรูปแบบนี้นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เหรียญโปรยทานของแม่เจี๊ยบนะคะ ง่ายๆแล้วก็ใช้ริบบิ้นก็ไม่เยอะนะคะ ไม่เปลืองริบบิ้นด้วยนะคะ รูปแบบนี้ ฝากทุกคนคอมเมนต์ตั้งชื่อให้แม่เจี๊ยบด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้แม่เจี๊ยบด้วยนะคะ รอชมคลิปใหม่ๆกันนะคะ